สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับ สะพานสลายวิถีนะฮะหรือว่าถนนคนเดิน แล้วก็อยู่ที่อ่าวประจวบนี่เองฮะนี่ครับบรรยากาศ แดดร่มลมตกนะ5 โมงทุกคนก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ
แดดแรงมากเลยวันนี้สวัสดีครับ
ร้อนมากคุณโจ
เป็นไงบ้างครับหายดีไหม
ร้านที่ร้านพอขายได้
ครับ เรื่อยๆนะเรื่อยๆ
จ้ะ วันนี้มีสตรอเบอรี่มาด้วยพี่น้อยน่ะ
สตรอเบอรี่ and สตรอเบอรี่นะฮะด้านนี้นะครับ
ใส่ นั่นแน่เดี๋ยว
<laughs> โอ้ ตำผลไม้นะฮะ
จ้ะ ยำผลไม้ เผ็ดไม่ต้องเยอะเกิน คุณแม่ทานด้วย โจมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากวัดตะพายนะครับ ก็มีคนมารอคิวนะฮะเหมือนเดิมทุกวันนะแบบนี้นะครับ วันนี้รู้สึกจะมีไหลบัวนะแม้ว่าสูญพันธุ์ไปแล้วยังมีอยู่นะ <laughs>
ต้องทำมาสิน้อยหน่า
นี่ครับ ได้ข่าวว่าวันนี้ไม่มีปูม้านะฮะ
นะ
ปูม้าขาดตลาดนะวันนี้
ใส่ถุง ใส่ถ้วยแล้วถุงคุม กลัวไปไม่สะดวกเห็นไปสองที่ อะไรยำ
ต่างประเทศหิมะตกนะ
ยำผลไม้รวมค่ะ
แต่เมืองไทยก็ยังแดดจ้าแบบนี้นะฮะ
พี่ฝนพี่เอาถั่วได้ไหมจ๊ะ ได้ ได้
ตำผลไม้รวม
อากาศร้อนมากกว่านี้
ครับ ทำไมปูม้าไม่มีวันนี้ขาดตลาด
จริงอะมีเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ไม่มีปัญญาทำแล้วคุณโจ
อ๋อ ครับ
มันต้องใช้เวลา
ใช้เวลาเนาะ
พี่น้อยหน่าใส่ประกอบไหมจ๊ะ ประกอบซื้อแยกไปแยกโอเคโอเคถูก10 บาทจ้ะ แถมสตรอเบอรี่ไปอีกเนี่ย40 บาทคุณโจ
ครับ40 บาท
พี่น้อยหน่าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ จำได้นะพี่น้อยหน่า น้องกวางมาเมื่อไหร่เนี่ยลูก ม่วงโพดกรอบ ไหนอะลูก ม่วงโพดกรอบพิเศษกรอบ ขอบคุณนะคะ อ๋อโอเคโอเค ของมะม่วงข้าวโพดค่ะคุณโจ
ครับ
พิเศษปลากรอบ
พิเศษปลากรอบ
เดี๋ยวต่อพี่ฝนเลยนะคะ โอเคเห็นบินพี่แจ็คแล้วแป๊บนะคะ ได้นะ มีปลากรอบใส่ปลากรอบไป2 ถุงคิดไป60 บาท ยำกุ้งสดข้าวโพด
กุ้งสดข้าวโพด
จ้า กุ้งสดข้าวโพดส้มตำกุ้งสด
เชื่อมก็ยังฉ่ำเหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ น่ากินนะฮะ
จ้ะ
คลุกข้าวกินได้ไหมเนี่ย
อะไรคะคุณโจ
น้ำไหมเนี่ย
ทำไมจ๊ะ
คลุกข้าวกินได้ไหม คลุกกับข้าว
ได้จ้ะแต่ต้องเป็นคนหวานเปรี้ยว
อ๋อจะออกเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม อ๋อผมนึกว่าหวานอย่างเดียว
เค็มปลาแรมปลาแรมตามมาหน่อย
เนอะ ไม่เคยชิมไม่จะขอชิมสักที
ไม่ให้ชิมหรอกใครชิมมา500ถ้าจะชิมน้ำยำเจ๊เล็ก
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ให้ชิม
โอ้โห โหดร้าย
ห้ามชิม
อะไรวะอ้าวแล้วนี่นะยำก็ได้กินอยู่ดีก็ได้ชิม
พี่ฝนเผ็ดพอดีไหมคะ จ้ะ
ชิมน้ำยำนะฮะ สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่นี่เลยนะครับ
สูงสุด 40% เหลือเพียงชั่วโมงละ 50 ถึง 60 บาทเท่านั้น แต่ช้าก่อน ถ้ามีพี่และน้องมาสมัครวันนี้ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษ คือให้พี่เรียนน้องฟรีกันไปเลย เชิญทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้โทร 080 919 9072
อันนี้ส้มตำกุ้งสดค่ะคุณโจ
ครับ
70
70 บาท
จ้ะ พี่ฝนกุ้งกระถั่วโรยได้นะคะ บางทีมือดีใส่ไปลูกค้าไม่ทานนะไม่มีอะไรค่ะ ต้องถามให้รำคาญน้องหน่อย มีพรุ่งนี้ลูก จ้ะ 70ค่ะไป140ลูก พี่เบย์อยู่ไหนจ๊ะ จ้าแคงกุ้งสด กุ้งสด หอยแครง
นี่มีปลาเงี้ยนด้วยนะฮะ
ลูกดูแลพี่ฝนนะลูกนะตำยอดมะพร้าวไหลบัว
อ๋อมาดูตำยอดพ่อไหลบัวฮะนานแล้วไม่ได้เห็นนะ
จ้าลูก แป๊บเดียว ขอบคุณนะคะพี่ฝน เดินสบายนะคุณโจนะ
ครับ
บาย ตำยอดมะพร้าวกุ้งสดเอ้ย <laughs> ตำยอดมะพร้าวไหลบัว40 บาท บายลูก บ้านน้องเบนะคะ110 บาทจ้า สวัสดีค่ะ ไปลูก รวมทะเลลารถยนต์ นะ น่าว่าจะเอาขายไหมล่ะ มันเสียเวลาแต่มันก็ นะ จ้ะรวมทะเลลา ต้องล้างต้องทำ110ลูก แม่จะไม่ค่อยชอบเลยทำอะไรมันไม่เรียบร้อย ที่รถยนต์อยู่ไหนเอ่ยรถเก๋ง
จอดอยู่ครับ
ไหนจ๊ะ พี่ผู้หญิงไม่ น่ะได้แจ้งไหมลูกว่าปูม้าไม่มีอะลูก ปูม้าเรือไม่ได้ออกอะค่ะวันนี้ ก็เลยได้ไม่ครบนะคะแต่จะเด็ดของทะเลขึ้นมาให้100เนี่ยนะคะ รวมทะเลล้าง ตามหลักมันของไม่น่าค่ะ อันนี้ของรถนะคะ ปูม้าไม่มีนะคะวันนี้เรือไม่ออกหนูดีดเป็นของทะเลอย่างอื่นขึ้นมาให้นะคะได้3อย่างนะคะ3อย่างก็น่าทานอยู่ ไม่ให้น้อยแล้วค่ะลูกค้า
นี่มาทำอะไรครับ
จ๋าอันนี้รวมทะเลปลาร้าค่ะ ได้หอยแครงนางรมกุ้งสด100ล้าก็ได้ไม่ล้าก็ได้
ไม่มี
พี่แจ๊คปลาเงี้ยนการรวม
อ๋อรวมทะเลรวมจะเป็น
ตำจ้ะ
จะใส่ข้าวโพดด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ข้าวโพดมะม่วงแล้วแต่ลูกค้าต้องการใส่อะไรก็ได้ ยำปลาเงี้ยน1แล้วก็ตำผลไม้กุ้งสด คือจะตามใจลูกค้า ใส่อะไรก็ได้แต่ราคาที่ตั้งเลยรวมทะเลจะ 100
เอาแบบนี้ปลาร้าหนึ่งแล้วก็ รวมผลไม้หนึ่งครับ
ได้จ้ะพี่จดให้หนูหน่อยนะจ๊ะ พี่แจ๊คเผ็ดพอดีพอดี จ้ะ คือของสดหนูเลยนะคะเป็นที่ตั้งเลยราคาคือ1อย่าง70 2อย่างก็70
ยำปลาเงี้ยนครับ
จ้ะ ยำปลาร้า อากาศร้อนดีคุณโจ
ครับ
ร้อนมากเลยล่ะ
ร้อนจริงวันนี้
ยำปลา ได้จ้า อ๋อหมูสะเต๊ะมาแล้วเหรอ โอเค อันนี้ยำปลาค่ะ70 บาท เดี๋ยวน้ำยำก็ออกเนี่ยจะที่แห้งนี่มันจะเป็นถั่วตัด คุณโจส่งรูปหมึกหอมมาให้น้อยหนาดูทำไม
<laughs> สมัยให้อยากกินไง
เออ น้อยหนาเนาะ
ก็รู้ดิ
ก็เห็นโปรโมทอยู่ว่าหมึกหอม
เบิกของกรอบน่าอร่อย
ใช่ยิ่งสดๆนะย่างนะ
ครับ ที่บางเบิด
สองถุงลูกของพี่แจ็คนะลูก140ลูกพี่แจ็ค
ได้มา
โจอะไรก็ได้ถ้าตาไปมองอื่นแล้วเอากล้องมาโดนจมูกหนูนะถ้าจมูกที่เสริมมาหนูหักก็เป็นเรื่อง
จริงเหรอเอาเสริมมาด้วยจริงเหรอ
เนี่ยจมูกหนูไปเสริมมา
เอ๊ะเชื่อหรอ
ถ้าดั้งหนูหักเป็นเรื่อง
จมูกจริง
<laughs> โอ้ย
วันได้ข่าวมีใครมาหาเหรอ
ไม่มีนะ
ไม่มีอะ
วันก่อน
อ๋อวันก่อนเหรอ
มีแต่คนคิดถึงอ๋อมีสิคุณโจ เป็นรู้จักกับพี่ดัมมี่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ชื่อน้องแจ๊สอ่ะ
เอามาใหม่อ่ะ
มาใหม่อีกแล้วอ่ะ หนู
<laughs> มาใหม่
ลืมถามว่าช่องไหน
มาใหม่เยอะจัง
จ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูจะหันไปหยิบเงินให้
แม่นาลีต้องอดทน
ผลไม้กุ้งสด ไป
ตั้งนานไม่ได้รีบจัดเดินเลย
ผักก็วันนี้ไม่ได้ลืมซื้อผักกาดหอมมา นี่ผลไม้กุ้งสดน่าทาน70 บาท ป้า
70 บาท
ชอบใจวันนี้พี่แจ็คมาไว
ที่จริงอะอยากจะกินให้ครบทุกเมนูนะแต่พอมาถึงทีไรนะเมนูเดิมทุกที
<laughs> ต้องโทรมาสั่งต้อง
คิดมาจากที่บ้านแล้วว่าต้องกินอะไรพอมาถึงนะ
จ้ะ
เปลี่ยน
ยุวะ ไหนยุวะอะลูก
ดูว่าเดินไปไหน
จ้ะ
น้อง
พี่ป่านพี่อู๋พี่นัท พี่นก พี่โอเลี้ยง พี่แจ็คขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก
พี่นัทอยู่ไหนอะลูกโอเค ส้มตำต้องแตกมาแป๊บนะคะ พี่เก๋
ใส่ตกอ่ะ
ไม่ได้เป็นตก อ๋อดิแม่จริงจังอะเล่นนะลูก
โอ้แม่ทำอะไรกับโทรศัพท์อีกแล้วอ่ะ โอ้ยคนแก่
สักครู่นะคะ พี่นะ ตำซั่วหอยแครงร้ากุ้งสด จะ จ่าเผ็ดน้อย น้องนุก มาลูกเอา3ครกเลยแหละเพราะว่ายุวะเขาสั่งเขาไม่อยู่เดี๋ยวก็ลุยให้กันไปเลย นี่เหตุผลทำไมเจ๊เล็กไม่ทำทีละครกเพราะว่าครกแรกเจ้าของเขาไม่อยู่อ่ะ
สามครกครับ
ก็พวกครก2ครก3ไปเลยอ่ะผลพลอยได้ ตัว หอยแครงปลาร้ากุ้งสด ทำแล้วลูกทำอยู่จ้า ม่วงโคตรกุ้งสดแพง โห
จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ม่วง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา
อ๋อของเด็กๆเองอยู่ชั้นไหนคะลูกป.6 เหรอ
มันเอาไปไว้ข้างล่าง ต้องรอมันซื้อมาแก้วมันจะเยอะ
กุ้งสด
แม่เพจไม่รับ
ส่งข้อความไปทางแชทให้มาเอาของไปใส่ตู้ฟิตที่บ้านนี่ ลูกใส่ถ้วยเลยใช่ไหมลูก ถ้าลูกรู้จักชื่อเจ้าของร้านเนี่ยเดี๋ยวจะลดให้50ถ้าผู้ใหญ่ราคา70หามา ทำยังไงก็ได้หาชื่อเจ้าของร้านมา ไหนคนไหนคือเจ๊เล็กลูก เนี่ยแหละได้50 บาท
<laughs> ดู YouTube ช่องไหนฮะ
แล้วถ้าน้องนุ๊กกับพี่นัทถ้าใครอยากได้ราคาเด็กใส่ชุดนักเรียนนะ
ก็ดูใน YouTube
<laughs> มีของเล่นใหม่ให้อีกแล้วไปลูกหาพี่น้อยหนาเลยจ่ายไป50 บาท เดี๋ยวข้างหลังต้องถามใหม่งวดหน้า ว่าผู้ช่วยป้าเล็กชื่ออะไร จำไว้เลยพี่น้อยโหน่ง
<laughs> ไม่หนู
<laughs> ไปป้าเล็กแอบกุ้งไว้นะไม่ได้เอามาอวดนะของเด็กเอา50 บาท ปูปลาร้ากุ้งสด อันนี้เผ็ดน้อย ตำซั่ว ขอบคุณนะลูกนะ หอยแครงปลาร้ากุ้งสด เนี่ย เมนูตำซั่วหอยแครงปลาร้ากุ้งสดใน70 บาทคุณโจ
ครับ
ได้จ้า
พี่โอเลี้ยงใส่ถ้วย
ได้จ้ะลูกได้ กุ้งสด
ไอ้ดำแต่ทำให้พี่ด้วยนะ
ใครอะลูก
พี่โอเลี้ยง
อ๋อ
หรือว่าจะดำ
เราชื่อชาดำบอก เดี๋ยวก่อนพี่โอเลี้ยงโอเลี้ยงอะต้องพี่นุกก่อน พี่นัทใส่ถ้วยใส่ถุงคะ ใส่ถุงเผ็ดน้อยนะคุณโจ
ครับ
3 วันมาเนี้ยเสือเต็มทุกวันหนูจะบอกคุณโจให้
อืม
ไม่ได้ถ่ายรูปอวดเหมือนกันแหละ
ไม่ว่าง
คนต่างจังหวัดมาทานเต็มเลย
ไม่ว่าง ครับ
คนต่างจังหวัดบอกว่า
เสื้อเต็มเพราะว่า ลูกค้ากินแล้วเอาไว้
อ๋อ
ไม่ได้เก็บก็เลยเต็ม
อ๋อครับ อาจจะเล่นมุกกันหรือเปล่าเนี่ยบอกกันด้วยนะฮะจะได้ฮาครับ
<laughs> พี่นุก กุ้งสดหอยแครงเผ็ดยังไงลูก จ้ะ คุณโจทานอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
เนื้อย่างค่ะเนื้อย่าง วันนี้ใส่เสื้อหล่อนะไม่ชมลุงโจเหรอ
อืม
ฮะ
ครับ
ใส่ถุง ถ้วย ขอบคุณนะคะพี่นัทค่ะ เป็นไงเพชรบุรีขายดีไหม
ก็โอเคนะครับ
จ้ะ มีเดี๋ยวนี้หนูเห็นในคลิปอะ4 ครก 5 ครกกันเต็มไปหมดเลยเนาะ หนูว่าเขาต้องดังรวยก่อนหนูแล้ว
ไม่เกี่ยวครับ
คนเพิ่งไปถ่าย
คนละจังหวัดคนละจังหวัด
รู้แล้วแต่หมายความว่าเขาต้องถ่ายก่อนหน้าหนูนานนมแล้วแหละ
ครับใช่ใช่
แต่ว่าคนเพิ่งไปถ่าย
ใช่ครับ
เนาะแต่เมืองไทยเราเนาะส้มตำขายดิบขายดี
ครับ
เอาลูกอ่ะ
ที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะยังไงก็
เนี่ย
มาอุดหนุนกันนะฮะใครที่ไม่เคยชิมไม่เคยลองก็ลองมา
ที่6 โมง
ชิมฝีมือรสชาติของส้มตำยำเจ้เล็กและก็ของน้องน้อยหนานะฮะ รอคุณอยู่ทุกวันนะครับที่สารวันซาลานวิถีตรงนี้ฮะอ่าวประจวบครับผม
อ่า ผลไม้รวมเฉยๆ
สวัสดีครับ
รวมทะเลค่ะ